สบายดี วันนี้ มาเจอกันอยู่ไอ้ วัดวาโยนะครับ หลวงพ่อพญานาค มากราบไหว้สักการะหลวงพ่อพญานาคกันนะครับผมที่วัดวาโย
เกรงดูก่อนอันนี้ใบหนึ่งค่ะอันนี้คือสองใบจ้า
ศาล เป็นตำหนักพญานาคนะครับผม คนก็เยอะเยอะนะครับผม
แล้วก็ไปนั่งหาที่นั่งศาลาลมเย็นๆนั่ง
อยู่ที่นี่ก็ร่มรื่นนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาซื้อธูปเทียนบูชากันนะครับ สวยไหมครับผม ถ้าสวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับใต้ต้นยางนะครับผม คนก็เยอะแยะเลยมาทำบุญกันนะครับวันนี้วันอาทิตย์ ที่ยี่สิบหกนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เผื่อจะได้ทำบุญและนำโชคนำลาภมาให้แก่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปไหว้กราบไหว้กันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าศาลเลยนะครับ อย่า ก็ฝากติดตามชมคลิปวิดีโอ สามนาทีให้ด้วยนะครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ